นี่เนี่ยอยู่นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่นี่ฝาหลังมา
อืม
เอาน้ำจิ้ม
เนื้อมันต้องหวานแน่เลย นี่ครับวาซาบิ
ได้เรื่องไหมเนี่ย
เล่นกับเขามันมีซอสดำ
อืม
เนี่ยซอสดำด้วยเนี่ย
ดูหน้าก่อนครับ
แน็กสนใจเปล่า
คำนี้ประมาณนี้เลยเหรอ
แน็กสนใจไหมอ้าว อันนี้คืออะไรโชยุ
กิน
โชยุ
อือหือ
กินไปขึ้นสมองเลยนะ ใส่วาซาบิ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
ซาบิเยอะจัง
ขี้แตกก็เดี๋ยวว่ากันดูมือเลย อ่ะ
โฟกัส งามขึ้นสมอง
ดีว่ะ จริง
ปวดแล้วตี ตี
ไปแล้วไอ้เหี้ยี
ต
วาซาบิขึ้นหัว
ตี ตี
ระเบิดหัว
หัวแล้วกูตี
แต่ปลาดี เฮ้ยดีจริง